โยกที่หนึ่งโคลนถึงนี่เลย โคลนถึงนี่เลย เบาๆเบาๆเบาๆนะ อันนี้นี่ ยังไม่เข้าขยับมานี่มันได้อีกแผ่นหนึ่ง คนนี้ไหม คนนี้หรอวะ อ๋อ มันจะได้ไม่เหนื่อยไง ดึงดิดึงดิ เอานี่มา เอาคุยกันคุยกัน แผ่นนี้แผ่นนี้เออระวังเบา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  นิดนึงนิดนึง อีกนิดนึง พอ โคลงเว้ยโคลนเว้ย สิงหา ระวังนิดนึงระวังนิดนึง อ่าอันนี้พี่น่าจะใส่แผ่นหนึ่ง ใส่เลย ขยับอันนี้มาเต้เต้ขึ้นมาข้างบนเต้ขึ้นมาข้างบนข้างล่างไม่มีแรงหรอก เออขยับอันนี้เข้ามาพี่ขอข้างหน้าอีกแผ่นหนึ่ง ระวังระวังระวัง ระวัง หัวหน้าสิงหาใส่นู่นเลยจ้ะ เดี๋ยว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 ครับพี่แป๊บเดียว เอาน้ำหนักให้กลางๆก่อนก็ได้มั้งมัน ปูนมันยังไม่เซ็ตตัวดี หรือบ้างออกก่อน เดี๋ยวพี่ลงไปรับดิ พี่มานี่เลยพี่ เต้ช่วยจับช่วยจับแล้ววางให้ได้ระดับครั้งเดียวจะได้ไม่ต้องยกเยอะ จ้า ลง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  ลงเลย ไปไปนู่นดีพี่ ลากเอานะ พอพี่พอ โอเคโอเคเยี่ยมมากพอ โอ้สุดยอด สุดยอดมาก ขับรถไม่ได้ขับรถเก่งอย่างเดียวพี่คนนี้ครับ เคนวางอย่ากระจับวางเลย เดี๋ยวว่างจะพาพี่เขาไปดูบนอากาศข้างบนว่าอากาศดีขนาดไหนครับ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเต้ ยืนดูอย่างเดียวเลย